เมื่อนักชกต่างชาติจอมปราบนักมวยไทยครับมาเจอกับทางด้านของยอดฝีมืออย่างยอดแสนไกลแฟร์เทคครับงานนี้จะเป็นยังไงครับนี่ครับ เขาคนนี้ครับคือมารัตกรีกอเรียนครับ นักชกจอมหมัดหนักผู้ปราบนักมวยไทยมานักต่อนักแล้วนะครับ เคยชนะสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับชนะน็อกครับแล้วก็เคยชนะน็อกทางด้านของจอมทองชูวัฒนาครับแล้วก็นักมวยไทยอีกหลายคนครับ นี่ครับมาเจอกับทางด้านของยอดแสนไกลแฟร์เทคครับ ทั้งคู่ครับเจอกันในรายการคุนหลุนไฟครั้งที่ 22 ครับเมื่อวันที่ 12 เดือนเมษายนครับปี 2558 ที่ประเทศจีนครับ มารัตกรีกอเรียนผู้นี้นี่ดีกรีไม่ธรรมดาแน่นอนครับเคยได้แชมป์ K1 รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับแชมป์คุนหลุนไฟครับ แล้วก็แชมป์คิกบ็อกซิ่งครับ มาเจอกับยอดแสนไกลครับซึ่งดีกรีของท่านก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับ เคยได้แชมป์ซูเปอร์เอทครับมวยไทยครับเคยได้แชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับแชมป์สปอร์ตเอ็กคอร์ดคอมแบทเกมครับ แล้วก็แชมป์โตโยต้ามาราธอนครับแล้วก็แชมป์มวยไทยของสภามวยโลกนะครับถึงเรียกได้ว่าแม่4สมัยกันเลยทีเดียวครับสภามวยไทยโลกครับขออภัยครับ แล้วก็อีกมากมายครับ เอาละครับมาดูกันครับนี่ยกที่1ครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ มาดูว่าทางด้านของยอดแสนไกลแฟร์เทคครับจะรับมือกับทางด้านของมารัตผู้นี้ยังไงโอ้แข้งขวาครับมารัตแล้วทีบขวาครับมารัตมารัต 1-2 ครับ แม่ ถีบซ้ายครับมารัตครับจังหวะนี้หมัดขวาไปก่อนครับยับขวาครับ ทางยอดแสนไกลแฟร์เทคหรือยอดแสนไกลเพชรยินดีหรือยอดแสนไกลศิษย์ครูออสนะครับนี่คือ ชื่อหรือว่าสีเสื้อที่ท่านเคยได้ใช้ครับ หมัดขวาครับไปก่อนครับหมัดขวายับขู่ไปก่อนครับยอดแสนไกลหมัดขวายับครับหมัดซ้ายตามครับแล้วแข้งซ้ายหนึ่งพางครับแหม จังหวะนี้ครับ ขวานำไปก่อน 1-2 คืนครับทางด้านของมารัต นี่ต้องระวังครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับมารัตผู้นี้นี่แหม่หมัดหนักเหลือเกินครับ แหม่ถึงแม้ว่าล่าสุดนี้จะเคยแพ้ให้กับทางของซุปเปอร์บอลครับ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นก็คือโอ้โหปราบนักมวยไทยมานักต่อนักแล้วครับถีบซ้ายครับมารัตครับจังหวะนี้ครับ มาดูว่าวิธีการรับมือกับนักมวยหมัดหนักของ นักมวยรุ่นก่อนนี่เขาสู้กันยังไงครับ แข้งซ้ายครับหวดไปครับแหมหลายพังแข้งซ้ายอีกหนึ่งพางครับแหมกินไม่ออกบอกแข้งซ้ายหนึ่งพางครับ โอ้โห นี่ครับเรียกว่าถ้าหมัดหนักนั้นก็เตะไปที่แขนให้ลดกำลังหมัดไปก่อนครับ ยับขวาครับยับขวาครับยอดแสนไกลครับยับขวาครับหมัดซ้ายตามไม่โดนครับมารัดก็พยายามจะใช้หมัดโต้ครับแข้งซ้ายครับอีกหนึ่งพางครับ แหมกันแข้งก็ต้องใช้แขนกันนะครับ แต่ใช้แขนกันแขนรับแข้งนี่ก็แหมจะเจ็บแขนได้หรือเปล่าโอ้ระวังครับโอ้ยโดนไปอีกหนึ่งพางครับ ระวังหมัดเหมือนกันครับหมัดเขาของอันตรายอยู่นะครับทางด้านของมารัดครับแข้งซ้ายครับเอาแข้งขวาคืน หมัดขวาครับทางด้านของยอดแสนไกลครับ มาแข้งขวามา 1-2 ครับมารัดครับระวังครับ อย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเหลาๆคืออย่าประมาทครับแข้งซ้ายครับลำตัวครับแข้งซ้ายอีกหนึ่งพางครับ ยอดแสนไกลคิดไม่ออกบอกแข้งซ้ายไปก่อนครับแข้งขวามาครับมารัตกีกอเรียนแข้งซ้ายจากยอดแสนไกลครับ ขยับเดินมาครับเอาหมัดซ้ายเวียงมาครับ หมดยกที่1ครับแหมแค่ยกแรกนี่ล่อกันไปเกือบ20กว่าแข้งเลยทีเดียวครับทางด้านของยอดแสนไกล ตัดมาแหมยกที่2ครับเสียดายที่ไม่ได้ดูสาวๆริงเกิลครับไม่เป็นไรครับ มาครับสัดแข้งมาครับทางด้านของมารัตเปิดมา 1-2 ครับมารัตถีบซ้ายนะเจอแข้งซ้ายคืนจากยอดแสนไกลครับ หมัด 1 2 3 ครับมารัตกริกอเรียน แข้งซ้าย1ผางครับทางของยอดแสนไกลครับมารัต1 2 3 4ครับโอ้โหระวังครับ อย่าลกๆครับอย่าลกๆเดี๋ยวพัดพลกดังพึงครับอย่าลกๆก็คืออย่าล้นลานครับ พัดพลกก็คือหล่นตึงนั่นเองครับจังหวะนี้ บิดมาครับอ้าวกรรมการแยกออกมาก่อนครับ แข้งซ้ายหนึ่งผางครับหวดเข้าไปครับหวดอีกหนึ่งผางครับโอ้โหหวดมาหวดคืนครับหวดอีกต่อครับหวดต่อโอ้โหหวดเข้าไปครับหวดให้มันหลุดโลกครับจังหวะนี้ครับผลักออกมาก่อนครับยอดแสนไกล หมัดขวาครับเจอถีบคืนครับ หวดอีกหนึ่งผางครับเจอเตะคืนเหมือนกันครับหวดเข้าไปครับโอ้ยแขนแดงเถือกหวดอีกทีโอ้ยแขนยังแดงอยู่เลยครับหมัดขวาซ้ายขวาครับระวังครับหมัดยังอันตรายอยู่ครับทางด้านของมารัตครับ แหมเน้นหมัดครับนี่วิธีการต่อสู้กับ นักมวยที่เน้นหมัดมันต้องสู้ประมาณนี้ครับหมัดซ้ายขวาครับอัปเปอร์คัตขวา ยอดแสนไกลเดินเข้าหา ขยับตามครับ จังหวะนี้หวดแข้งซ้ายอีกหนึ่งผางซ้ายอีกหนึ่งผางครับ หวดมือหวดคืนเหมือนกันนะทางด้านของมารัตครับ ยอดแสนไกลขู่เอาไว้ก่อนครับ 1-2 ครับยอดแสนไกล ขยับเดินหาโอ้ยหมัดซ้ายลำตัวจิ้มไปครับหมัด 1-2 ครับแหมเหมือนทางด้านของมารัตนี่ เริ่มชกไม่ออกครับ จากมวยหมัดหนักนี่เริ่มหนักหมัดเสียเองครับแหมหมัดมันหนักแล้วครับตอนนี้โอ้โหคือจะออกก็เจ็บแขนครับ 1-2 ครับเตะเข้าไปครับย้ำเข้าไปแขนเดิมครับ อย่าให้ออกหมัดออกมายังได้อยู่ครับมารัตบอกไม่พลือครับไม่พลือเอาเลยครับเอาเลย ไม่พลือคือไม่เป็นอะไรครับเอาเลยคือเอาอีครับหมัดซ้ายขวาซ้ายครับ รัดเอาไว้ก่อนครับมารัดกันไว้ก่อนครับแหมจังหวะนี้ เก็บเดินมาแข้งซ้ายครับ ของยอดแสนไกลครับมารัตแข้งขวามา มารัตซ้ายขวาซ้ายครับมารัตครับ ยอดแสนไกลเดินเข้าหายังไม่หยุดยั้งแข้งซ้ายต่อเนื่องซ้ายอีกทีดับเบิลผางครับมารัต 1-2 เข้ามาครับ 1-2 เหมือนกันครับด้านของยอดแสนไกล 1-2 ลำตัวครับลำตัวอัดเข้าไปครับ 1-2 ครับ 1-2 คืนมาครับมารัตครับระวังครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับแหมเป็นห่วงครับการป้องกันตัวต้องให้ดีครับอย่าเผลอเด็ดขาดครับ เผลอนี้ดอกเดียวมีถึงร่วงได้นะครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้เช่นเดียวกันครับ หมัดมาหมัดคืนครับอัปเปอร์คัตขวาครับตามด้วยแข้งซ้ายครับมารัตครับ แหมยอดแสนไกลเหมือนตาขวาแกเริ่มจะปิดครับโอ้โห นี่ครับบอกแล้วครับว่าหมัดของมารัตผู้นี้นี่อันตรายจริงๆครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องเข้าไปอย่างนี้ครับหมัดซ้ายครับ เหวี่ยงมาเหวี่ยงคืนครับ เก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ หวดแข้งซ้ายครับ หวดแข้งซ้ายหนึ่งผางครับเอาหวดคืนครับมารัตครับ มารัตพยายามจะเข้ามาประชิดตัวครับแข้งซ้ายหนึ่งผางครับแหมแข้งซ้ายหนึ่งผางถ้าอยู่ห่างๆแบบนี้ก็เจอแข้งไปครับเข่าขวาครับทางด้านของยอดแสนไกล กรรมการแยกออกมาครับ ไม่ให้ก่อนนานครับหมดยกที่2ครับ มาต่อกันยกที่3เลยดีกว่าครับโอ้โหแล้วดูครับนี่ แหมเหมือนจะมีบวมนิดนึงครับ ก็ต้องสู้กันต่อครับลุยกันต่อครับมัน1-2มาครับมารัตกริกอเรียนครับ จังหวะนี้ครับยอดแสนไกลเดินเข้าหาหัวแข้งซ้าย1พังครับยอดแสนไกลมารัดเข้ามา1 2 3 4ครับเจอหมัดขวาคืน หมัดมาหมัดคืนครับหัวแข้งซ้ายอีก1พังครับหัวเข้าไปอีกครับแหม หัวอย่างไม่เกรงใจใครครับ หัวอย่างไร้เยื่อใยครับ จังหวะนี้ครับระวังครับระวังหมัดของเขาให้ดีครับหมัดเขายังอันตรายอยู่ครับ มารัดพยายามจะหาช่วงหาจังหวะในการเข้าทำครับ หมัดมาแข้งคืนครับ1 2 3ครับ3 4 5ครับโอ้โหอีก1ดอกครับมารัดครับรวมหมัดเข้าใส่ครับเจอเตะเข้าไปครับแข็งแดงเถือกครับแขนแดงเถือกเอาอัดลำตัวเข้ามารัดเข่าขวาเข้ามารัดหมัดขวาเข้ามารัด จังหวะนี้ เอาละครับเริ่มร้อยครับเริ่มร้อยครับมาครับร้อยหนักจัดไม่พักซัดไม่หยุดฉุดไม่อยู่สู้ไม่ถอยสอยให้ร่วงกันไปข้างหนึ่งครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับหมัดขวาไม่โดนครับ โอ้โหครับถีบขวาหน้าไปก่อนครับถีบซ้ายย้ำอีกทีครับทางด้านของยอดแสนไกลครับ เดินเข้ามาครับเอาขวาค้ำขวาค้ำไว้ก่อนครับ เข้ามาครับหมัดขวาซ้ายครับทางด้านของ ยอดแสนไกลครับ ซ้ายขวาครับยอดแสนไกลหัวแข้งซ้ายหนึ่งทีครับยอดแสนไกล มารัดพยายามเดินเข้าหาเหยียบขวาขู่ไว้ก่อนครับยอดแสนไกลหมัดซ้ายตรงครับ มารัดเริ่มไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงครับ จังหวะนี้ครับ1-2ครับทางด้านของยอดแสนไกลครับหัวแข้งซ้ายหนึ่งผางครับมารัดโอ้พยายามจะหวดหมัดคืนครับระวังครับ แหม เหลาๆไม่ได้ครับประมาทไม่ได้เลยครับหมัดมาครับทางด้านของมารัดพยายามจะหาจังหวะในการออกหมัดอยู่เสมอครับ ยอดแสนไกลต้องถีบยันไว้ก่อนครับรักษาระยะครับเข้ามาก็ผลักออกมาครับ หมัดนี้ไม่โดนครับคล่อมไปครับทางด้านของมารัดครับแข้งซ้ายครับยอดแสนไกลแข้งขวามารัดแข้งซ้ายอีกหนึ่งผางแข้งซ้ายอีกหนึ่งผางครับหวดอีกหนึ่งผางครับมันหวดให้ยอมครับแต่มารัดผู้นี้ไม่ยอมครับ มารัดนี้น่าจะขอแค่ดอกเดียวครับแต่มันยังไม่ได้ครับ แหม เรานี่รอจังหวะหลบอยู่แล้วครับเหลือเวลา1นาทีของยกสุดท้ายครับ มารัดว่าอย่างไรครับแข้งซ้ายหนึ่งผางจากยอดแสนไกลครับซ้ายหนึ่งผางมารัดพยายามจะชกขึ้นมาครับไม่โดนครับแข้งซ้ายนี่ครับคือเขายอมรับแข้งเพื่อจะแลกหมัดครับ ถ้าใครเคยได้ดูรายการวันลุมพินีครับนี่ทางต่างชาตินี่เขาจะใช้ลูกนี้กันเลยครับ ยอมรับแข้งนะครับเพื่อจะแลกหมัดครับ อันนี้ต้องระวังครับต้องป้องกันตัวให้ดีครับดูครับเห็นไหมฮะ สาดไปมาก็พยายามจะต่อยขึ้นสาดมาครับแข้งคืนเหมือนกันครับสาดไปครับแล้วต่อยทันทีครับเห็นไหมครับ เราสาดแข้งไปแล้วเขาต่อยกลับทันทีครับอันนี้ต้องระวังครับเอาเข่าซ้ายดักครับทางด้านของยอดแสนไกลครับ เรียกว่ายอมรับแข้งเพื่อจะแลกหมัดครับหมัด1 2 3ครับทางด้านของมารัตกริกอเรียนแข้งซ้ายครับยอดแสนไกลเตะคืนมาเหมือนกันครับ เหลือ10วิสุดท้ายครับ มาครับ 1-2 ครับไม่โดนครับติดแขนครับยอดแสนไกลปั่นหมัดไว้ก่อนครับยอดแสนไกลแข้งซ้ายหวดไปครับหมัดขวาซ้ายครับอ้าวหมัดขึ้นมาเหมือนกันครับท่านของมารัตหมัดมาครับมารัตครับยอดแสนไกลครับขวาขาไว้แล้วก็นี่กวาดลงไปครับ เสียเหลี่ยมไป1ดอกครับจังหวะนี้ครับ แล้วก็หมดยกที่3ยกสุดท้ายครับโอ้เดินหน้าเสียเข้ามุมเลยครับ ยอดแสนไกลก็เข้าไปนะครับก็นี่ครับเป็นการแสดงน้ำใจครับของนักกีฬาครับดูครับ แข้งขวามานี่คือจังหวะรวมหมัดเข้าใส่ครับท่านของมารัตครับพยายามจะปิดเกมครับ แล้วดูครับเห็นไหมฮะรับแข้งมาแล้วก็ต่อยคืนทันทีครับ นี่คือจังหวะอันตรายครับ แหม เราเตะเขาเพื่อจะลดพลังของหมัดนะครับแต่เขายอมรับแข้งเพื่อจะต่อยเราแบบนี้ครับเห็นไหมครับ อันตรายครับแล้วก็กวาดลงไปครับลูกนี้ ดูครับอ่ะ แหมสาวๆยังซีนเลยครับสาวๆริงเกิลครับ แล้วก็มาดูครับมาดูผลประกาศอย่างเป็นทางการครับก็ แน่นอนครับเป็นทางด้านของ สาวผมทองครับไม่ใช่ครับแหม แซวครับแซวครับสาวผมทองเอาอีกแล้วครับยอดแสนไกลครับ ยอดแสนไกลแฟร์เทคเป็นฝ่ายชนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ